Step by Step S A P Business One.
สวัสดีค่ะ อีม กชกรวงตา Senior Functional Consult SAP Business One ค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกท่านค่ะ มารับชมเกี่ยวกับการตรวจสอบข้อมูลนะคะ Sales Order คงค้างที่เราเนี่ยยังค้างส่งกับลูกค้านะคะ ด้วย Back Order Report ในระบบ SAP Business One กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะสำหรับในส่วนของการดูข้อมูล Sales Order ค้างส่งใน SAP B1 เนี่ยค่ะ เราจะใช้ในเรื่องของตัว Report ที่ชื่อว่า Back Order Report นะคะ ซึ่ง Back Order Report นี้ค่ะ จะเป็น Report ที่ช่วยให้เราสามารถตรวจสอบได้ค่ะว่า ณ ตอนนี้วันที่ในการ Delivery เนี่ย สมมติว่าถึง due ที่เราจะต้องทำการส่งของแล้ว แล้วเราอยากรู้ว่ามันมีสินค้าอะไรบ้างที่เราจะต้องทำการส่งออกไป เราสามารถที่จะตรวจสอบได้จาก Back Order Report ตัวนี้ค่ะสำหรับวิธีการนะคะ ก็คือเราจะเข้าที่โมดูลฟังก์ชัน Sale เอ อาร์ ค่ะ เมื่อคลิกที่ Sale เอ อาร์ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ จะมี Sale Report ค่ะ ให้เราคลิกที่ Sale Report เข้าไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้ทำการเลือกที่ Back Order ค่ะ เมื่อทำการเลือกในเรื่องของตัว Back Order ขึ้นมา ระบบจะทำการโชว์นะคะ กล่องฟังก์ชันนะคะ เป็น Back Order Selection Criteria ขึ้นมา ให้เราระบุ Criteria ได้ เช่น เราสามารถที่จะระบุ due ของ Delivery Date ได้นะจากตัวอย่างเนี่ยก็จะเอาเฉพาะแค่ว่าตั้งแต่ ออเดอร์ที่ค้างส่งจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้ และสามารถที่จะเลือกสินค้าเป็น by warehouse ได้ by warehouse ที่มีให้ติ๊กเลือกตัวนี้ก็จะสะดวกกับทางคลัง เพื่อให้คลังเนี่ยค่ะไปหยิบของได้ถูกต้องนะคะ ว่าเป็นสินค้าของ ware ไหนนะคะ แต่ถ้าเราอยากดูของทุก warehouse เลยเนี่ยก็ select all ได้ จากนั้นเนี่ยกดโอเคเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเราคลิกที่โอเคนะคะ ระบบค่ะก็จะทำการโชว์ข้อมูลตัวที่เป็น back order report ขึ้นมาค่ะ ซึ่งเราจะเห็นสินค้าทั้งหมดที่ขึ้นโชว์ในตัวนี้ก็คือจะเป็นสินค้าที่ค้างส่งณวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน เก้า ทั้งหมดเลย โดยตัวนี้จะมีในเรื่องของตัว delivery date ตรงนี้ขึ้นมาให้ด้วย เราสามารถที่จะ double click delivery date เพื่อทำการ sourcing ในเรื่องของตัวสินค้าตัวไหนที่เราจะต้องส่งก่อนส่งหลังอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าจะใช้ฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชันของการ filter table นะคะ เพื่อทำการกรองข้อมูลต่างๆ ใน report ของตัว back order report ตัวนี้ได้เช่นเดียวกัน อ่ะ ทีนี้เรามาดูใน detail กันค่ะ สำหรับ detail ตัวนี้นะคะ เขาก็จะทำการบอกค่ะว่ามีสินค้าอะไรบ้างจาก Document อะไรที่เกิดขึ้นมาก็คือเป็น Document ของ Sales Order ส่งที่ลูกค้ารายไหนและ Delivery Date คือวันที่เท่าไหร่ที่เราจะต้องทำการส่ง รวมถึงรหัสของ Warehouse สินค้า ตัวนี้ที่เราเห็นว่า warehouse เนี่ยมันมีหลายรหัสโค้ดด้วยกันเนี่ยก็คือว่าตอนที่อีมทำการ select เลือกค่ะ อีมทำการ select เลือก warehouse หลาย warehouse พร้อมๆกันนะคะ ตรงนี้ค่ะอ่ะแล้วก็ทางขวานี้ก็จะเป็น item per unit นะคะ รวมถึง order นะคะ และก็ back order ค่ะอ่ะ ช่อง order ตัวนี้ก็คือเป็น order ตามเอกสาร sale order ค่ะ ในส่วนของ delivery เนี่ยช่องนี้แปลว่า order เนี้ยได้มีการส่งไปแล้ว ถ้าหากว่ามันมีการส่งไปแล้วบางส่วนก่อนหน้านี้นะคะ จะมีตัวเลขขึ้นโชว์ที่ delivery ค่ะ สังเกตบรรทัดนี้ บรรทัดนี้เนี่ยจะบอกว่า order sale order ค่ะ ของ item ที่เป็น tablet พี ซี ตัวนี้นะคะ ได้มีการ order เข้ามาทั้งหมดจำนวน เจ็ด ชิ้นด้วยกันเนาะ แล้วก็มีการส่งไปแล้ว ห้า ชิ้นค่ะ ยังเหลือค้างส่งอีก สอง ชิ้น ตัวนี้ก็จะเป็น report ที่ช่วยให้เราตรวจสอบได้นะคะว่ามันมีสินค้าอะไรที่ค้างส่งอยู่เท่าไหร่บ้างนะ ตามช่วงเวลาตรงนี้นะคะอ่าแล้วก็สามารถที่จะกดคลิกเข้าไปดู detail ของตัว Document Sale Order นั้นได้ เมื่อคลิกเข้าไปใน detail ของ Sale Order ตรงนี้ค่ะอ่าเราก็จะเห็นเป็นรายละเอียดของใบนะคะ รายการไหนที่มีการส่งเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นสีเทา ส่วนรายการไหนที่ยังคงค้างอยู่ก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ สังเกต quantity นี่ค่ะ จาก order ทางด้านขวาตัวนี้เนาะ มันจะเป็น เจ็ด แล้วก็ใน Sale Order นะคะ ช่อง quantity ตัวนี้ก็คือ เจ็ด เหมือนกัน บรรทัด detail เป็นสีขาว และเอกสารเนี่ยค่ะยังคงเป็น Open อยู่ของ Sale Order เนี่ยยังคงเป็น Open อยู่ เนื่องจาก Sale Order ใบนี้ยังไม่ได้มีการส่งข้อมูลสินค้าไปให้ทั้งหมด Sale Order ก็เลยทำการเปิดค้าง Open เอาไว้อยู่ ถ้าหากว่าเราดูที่ Relationship Map ก็คืออิมจะทำการคลิกขวา แล้วก็เลือก Relationship Map ค่ะ เราจะเห็น detail รายละเอียดนะคะของการขายสินค้าตัวนี้นะคะ จากในระบบ บี วัน ค่ะอ่าก็จะเป็น flow แบบนี้ก็คือ doc ใบนี้เนี่ยเกิดมาจากเอกสาร Sale Quotation และมีการทำ Sale Order ไปแล้ว หนึ่ง ใบ โดยมีการส่ง Delivery ไปทั้งหมด สาม ครั้ง Delivery ครั้งที่ หนึ่ง ครั้งที่ สอง เนี่ย เครื่องหมายตัวนี้เป็นโค้ดเรียบร้อยแล้ว แปลว่ามีการดึงรายละเอียดไปทำ Delivery ที่เป็นรูปแบบเต็มใบ ด้านล่างตัวนี้นะคะอ่ะก็จะเป็น status ที่เป็น Open อยู่ Status Open เนี่ยก็คือยังมีการทำ Delivery ค้างไว้ แต่ยังไม่ได้มีการเอาไปตั้งในเรื่องของตัว เอ อาร์ Invoice ที่เป็นการค้างรับเงินนะคะ อันนี้จะเป็นในความหมายของเครื่องหมาย Open ของ Delivery แต่หากเป็นเครื่องหมาย Open ที่อยู่ที่ Sale Order ตัวนี้จะแปลว่าเราเนี่ยยังทำการ Delivery สินค้าไม่ครบค่ะ ซึ่งก็ตรวจสอบได้โดยตัว Report ที่ชื่อว่า Back Order Report นี้ได้เลยค่ะ ก็จะช่วยให้ทุกท่านเนี่ยทำการตรวจสอบข้อมูลสินค้าที่ค้างส่งได้ทั้งหมด หรือในกรณีที่เราบอกว่าเราเนี่ยไม่ต้องการที่จะทำการส่งสินค้านั้นแล้ว แล้วก็ไม่อยากให้มันค้างอยู่ในระบบเนี่ยทำยังไง เราก็จะเข้าไปที่ตัวฟังก์ชันของ Sale Report ค่ะ จากนั้นเลือก Open Item List ขึ้นมานะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการปิดสินค้าที่เราไม่ได้มีการส่งแล้วนะคะ เราต้องการที่จะโค้ดเอกสาร Sale Order นั้นๆเนี่ยทิ้งไปเพื่อไม่ได้ให้คงค้างในระบบนะคะ เราก็จะกดที่ฟังก์ชันการทำงานที่ชื่อว่า Open Item List ค่ะ เมื่อเราคลิกเข้าไปนะคะ ระบบก็จะทำการประมวลผลในเรื่องของตัว Open Item List นี้ขึ้นมาค่ะ หน้าต่างของ Open Item List เนี่ยก็จะกำหนดขึ้นมา ทางขวานี่ค่ะ ก็จะมี Open Document ก็ให้ทำการเลือกเป็นเอกสาร Sales Order ได้เลยค่ะ เมื่อทำการเลือกตัวเอกสาร Sales Order เรียบร้อยแล้วนะคะ ในระบบค่ะ เขาก็จะทำการดึงข้อมูลตัว Sales Order ทั้งหมดที่ยัง Status เป็น Open อยู่ ความหมายก็คือเป็น Sales Order ที่ยังค้างส่ง หรือยังไม่ได้มีการส่งสินค้านั่นเอง Status ของ Document Sales Order เนี่ยเป็น Open ทั้งหมด ถ้าเราบอกว่าเรามีเอกสาร Sales Order ใบเก่าๆ ที่เป็นของเดือนปีเก่าๆ เนี่ย เราไม่ได้ต้องการที่จะทำการส่งแล้ว แต่ไม่อยากให้มันคงค้างอยู่ในระบบเนี่ย เราสามารถที่จะคลิก doc พวกนี้ แล้วก็ทำการกด Change to ค่ะ จากนั้นเลือก Close ได้เลย เมื่อทำการ close เอกสารค่ะ Document นะคะ ที่เราทำการโค้ดเอกสารพวกนี้ค่ะ ก็จะถูกปิดไป ก็จะไม่เห็นเป็น status คงค้างในระบบแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการปิดเอกสาร Sales Order ที่เราไม่ได้มีการส่งในระบบ SAP B วัน ค่ะสำหรับฟังก์ชันนะคะ การดูข้อมูลสินค้าค้างส่งนะคะ ก็สามารถทำได้โดยตัว Back Order Report แล้วก็ถ้าหากว่าเราไม่ได้มีการส่งสินค้าแล้วนะคะ ก็มาเปิดที่ Open Item List แล้วก็เลือกโค้ดรายการตัว Sales Order นั้นๆได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆในระบบ SAP Business One ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่มีข้อสงสัยมีคำถามเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะให้อีมนะคะ แนะนำในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานใดใน SAP B วัน อีกนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และติดตามช่องทางอื่นๆของทาง ZyGen เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับ SAP Business One ค่ะ ขอบคุณค่ะ